สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้ง วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาไขข้อข้องใจค่ะ ระหว่างก้านกล้วยกับเศรษฐีก้านกล้วย คนละตัวกันหรือตัวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ มาพบกันได้เลยค่ะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามากันเยอะค่ะ อย่างตัวนี้ คือก้านกล้วยค่ะ หรือทางช้างเผือกค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้คือเศรษฐีก้านกล้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าการเรียกชื่อเนี่ยค่ะ อาจจะสั้นๆ ก้านกล้วย ก้านกล้วย แต่บังเอิญว่าใบพ้องกับตัวนี้เพื่อนก็เลยถาม เอ๊ะ ที่เรามีก้านกล้วยทำไม ไม่เหมือน ไม่ใบไม่กลมเหมือนที่เพื่อนๆมี เหมือนคนอื่นเขามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เศรษฐีก้านกล้วยใบเขาไม่ได้กลมค่ะ นี่ค่ะ คือใบธรรมชาติของเขาจะเป็นใบรูปไข่แต่ห่อเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ห่อเข้าหรือห่อขึ้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นขอบห่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ ที่มันกลมเกิดจากการดัดค่ะ เนี่ยค่ะ เกิดจากการดัดใบ เนี่ยค่ะ พอดัดใบแล้วก็ลักษณะก็จะเหมือนกลม แต่จริงๆแล้วใบธรรมชาติของเขาคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่ไม่ได้ดัดเพราะว่าปลายใบเนี่ยเขาแตก ไม่รู้เพราะอะไรถึงแตกเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่ดัด เพราะว่าถ้าไปดัดเนี่ยเขาก็จะฉีกเพิ่มอย่างใบเนี้ยค่ะ ก็แตกค่ะ ก่อนดัด เขายังไม่แตกค่ะ แต่พอมาตอนนี้แตกค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ดัดเลย ก็ขาดวินซะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตัวไหน ยังสมบูรณ์ก็ดัด แต่จริงๆแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ธรรมชาติของเขาเนี่ย ที่เขาห่อเข้าเนี่ย ก็เป็นลักษณะเหมือน เขาพรางแสงหรือเขา หลบแสงของเขาประมาณนี้ค่ะ ธรรมชาติ แต่เราก็มองว่า ดัดปลายใบหรือม้วนใบเขาลงน่ะมันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติของเขาก็คือแบบนี้ค่ะ ใบจริงๆเขา ซึ่งจะเป็นคนละตัวกันกับเนี่ยค่ะ คนละตัวกันค่ะ เพียงแต่ เราเรียกสั้นๆว่าก้านกล้วย ก้านกล้วย ก็คือหมายถึงเศรษฐีก้านกล้วย แต่บังเอิญว่าไปพ้องกับเศรษฐี โทษค่ะ ไปพ้องกับก้านกล้วย หรืออีกทางหนึ่งชื่อหนึ่งก็คือทางช้างเผือกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้เขา ก็เรียกว่าก้านกล้วย แต่ตัวนี้คือเศรษฐีก้านกล้วยค่ะ ชื่อคนละแบบกัน เพียงแต่ว่าเรียกสั้นๆก้านกล้วย ก้านกล้วย ก็เลยว่า เอ้ย ตัวเดียวกันหรือคนละตัว จริงๆคนละตัวกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูได้เลยค่ะ ลักษณะของ ก้านกล้วยใบเขาจะปล่อยอย่างนี้ค่ะไม่ได้ห่อขึ้นแบบ เศรษฐีก้านกล้วยนี่ค่ะดูด้านข้างก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเศรษฐีก้านกล้วยเขาจะห่อขึ้นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะเขาจะห่อแบบนี้ส่วน ก้านกล้วยหรือทางช้างเผือกใบเขาจะปล่อย ปกติปลายแหลมแล้วก็ถ้าใบใหญ่หน่อยก็จะพิ้วบิดพิ้วหน่อยๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้ว ส่วนใบอ่อนเนี่ยอย่างตัวนี้นะคะ แกนกลางใบเขาเนี่ยค่ะของก้านกล้วยเขาก็จะเป็นเหมือนออกเหลืองอ่อนๆหรือสีเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะแล้วก็มีสีเงินแล้วก็ขอบสีเขียวเหมือนกันเพียงแต่ เศรษฐีก้านกล้วยเนี่ยค่ะเศรษฐีก้านกล้วยเขาจะใบรูปไข่ค่ะแต่กรอบเข้าห่อเข้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็แกนกลางใบก็จะเป็นสีขาว สีเขียวมิ้นท์โทษค่ะเนี่ยค่ะสีเขียวมิ้นท์แล้วก็แกนกลางใบก็จะเป็นสีออกเงินเงินเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ เนี่ยค่ะดูตัวแกนกลางใบที่เหลืองเหมือนกันเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ จะเหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่ตัวหนึ่งใบผอมตัวหนึ่งใบอ้วนค่ะเนี่ยค่ะความยาวความสั้นก็ เหมือนคล้ายๆประมาณเดียวกันละค่ะความยาวเพียงแต่ต่างตรงอ้วนกับไม่อ้วนค่ะ ค่ะมาดูทีนี้เรามาดูรายละเอียดของ เศรษฐีก้านกล้วยค่ะทำไมเขาคนถึง รักคนถึงชอบเศรษฐีก้านกล้วยกันพอประมาณค่ะเนี่ยค่ะ เขาสวยค่ะสวยด้วยเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขา เขาจะมีอยู่สองสีค่ะนี่มีสีทอง แล้วก็สีเงินเนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยค่ะลักษณะใบของเขาก็จะเนี่ยมีเส้นแกนกลางใบที่เป็นสีออกเขียวมิ้นท์หรือสีเหลืองอ่อนๆอยู่บนพื้นของใบนี้จะเป็นสีเงินค่ะเนี่ยค่ะเป็นสีเงินแล้วก็มีขอบสีเขียวเข้มค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะ ห่างๆค่ะ แต่ไม่ถึงกับฝังจนเป็นร่องค่ะผิวสัมผัสของใบเนี่ยค่ะก็จะเรียบค่ะ ผิวสัมผัสของใบเรียบใบธรรมชาติเขาจะกรอบขึ้นอย่างนี้แหละค่ะใบนี้ที่ไม่ดัดก็เพราะว่าปลายใบเขาแตกค่ะถ้าไปดัดหรือไปม้วนมันจะฉีกมากขึ้นค่ะก็เลยไม่ดัดค่ะอย่างใบนี้ก็ฉีกค่ะซึ่งตอนที่ม้วนใบไม่ฉีกแต่ว่า ด้วยเหตุอะไรไม่รู้ค่ะจะฉีก เขาจะฉีกแล้วก็มาดูด้านล่างใบค่ะด้านล่างเขาเนี่ยค่ะ จะเหมือนด้านบนเลยค่ะเพียงแต่สีซีดแต่ว่าสีเงินเนี่ยจะเห็นไม่ชัดค่ะด้านล่างของใบ กอของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นกาบค่ะเนี่ยค่ะเป็นกาบที่แข็งแรงอะค่ะแล้วก็เป็นร่อง ค่ะมีร่องเนี่ยค่ะมีร่องมีส่วนของก้านเกือบกลมเนี่ยค่ะติดอยู่นิดนึงค่ะเนี่ยค่ะเขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยเนาะเศรษฐีก้านกล้วยจะเป็นทรงพุ่มที่เตี้ยแล้วก็ก้านสั้นค่ะ น่ารักค่ะ สมชื่ออยู่ค่ะเศรษฐีก้านกล้วยค่ะเนี่ยค่ะ มาดูเรื่องการดูแลค่ะให้น้ำก็ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งค่ะเนี่ยค่ะ ก็อโกลนีมานี่ดีอย่างหนึ่งค่ะไม่เปลืองน้ำค่ะแต่ว่าด้วยความดูแลต้องดูแลเขาด้วยความใส่ใจค่ะแสงแดดก็เป็นแดดนำไรค่ะถ้าเพื่อนเพื่อนมีไม่มากถ้าเลี้ยงในอาคารเช้าๆแดดเช้าๆก็อุ้มออกตากแดดช่วงเช้าแต่ว่าสัก9 โมงก็อุ้มกลับคืนซะค่ะพอแดดบ้านเรามันร้อนแดดแรงค่ะเนี่ยค่ะ สวยเศรษฐีก้านกล้วยมี2แบบสีเงินกับสีทองค่ะก็วัสดุปลูกก็จะใช้เหมือนอโกลนีมาตัวอื่นๆค่ะแต่ว่าจะ เพิ่ม ใบก้ามปูเพิ่มใบก้ามปูเข้าไปเยอะหน่อยค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็ลอง แรกๆก็ ลองทั้ง2อย่างแหละค่ะ ใส่แต่กาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็ ใบก้ามปูอย่างกระถางนี้จะใส่น้อยหน่อยค่ะแต่หนัก มากแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ค่ะก็ได้แต่ใบกระถางนี้จะใช้ใบก้ามปูเยอะหน่อยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็งามเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ก็ใบวัสดุปลูกที่สวนเนี่ยก็จะเน้นมีใบก้ามปูกาบมะพร้าวสับเพอร์ไลท์ค่ะ เน้นให้เขา โปร่ง ระบายน้ำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้การใส่ ใบก้ามปูกาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์เนี่ยรู้สึกดินจะใช้ได้นานหน่อยค่ะเพราะว่าไม่แน่นไม่ต้องเปลี่ยนไวอะค่ะเนี่ยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนไวถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ไปซื้อดินถุงมาผสมใบก้ามปูแล้วก็ใส่มะพร้าวสับเพิ่มเข้าไปหน่อยนะรู้สึกดินจะแน่นไวอะค่ะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเอาใบก้ามปูล้วนๆในใบก้ามปูหมักเนี่ยค่ะมาผสมกับมะพร้าวสับแล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เข้าไปนะจะได้นานค่ะเพราะดินเว้นแต่ว่าเรามองว่าอีกาบมะพร้าวสับมันผุมันเปื่อยควรเปลี่ยนได้แล้วดินคงจะหมดประสิทธิภาพแล้วอะไรเงี้ยเราถึงจะเปลี่ยนค่ะ เนี่ยค่ะเพราะว่าการที่เราเลี้ยงเหมือนเลี้ยงเป็นเหมือนไม้สะสมอะค่ะก็เลยได้รู้ว่าเราได้เลี้ยงระยะยาวมันเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายพอเลี้ยงเพื่อขายเนี่ยปล่อยออกไปปล่อยออกไปเลยเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ความย่อยหรือ การที่วัสดุที่เราใช้อ่ะมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า ได้ผลดีค่ะ การใช้วัสดุปลูกที่เราผสมขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยสำหรับดินปลูกเนี่ยค่ะ ก็จะมีมูลไส้เดือนแหละค่ะ เอามาเป็นทั้งปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงรากเขาให้แข็งแรงเนาะ ปรับสภาพดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออสโมโคสอีกตัวหนึ่งก็จะใช้การใส่นะคะ หลังจากที่เราเอาวัสดุเข้าไปในกระถางก่อนนั่นก็โรยก่อนจะเอาไม้ลงวางอะค่ะ ก็โรยแต่ว่าไม่ได้กระจาย ก็จะวางแค่ขอบขอบกระถาง แล้วก็ใส่วัสดุปลูก แล้วก็เอาต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะลงไป ก็ใส่ขึ้นใส่วัสดุปลูกเข้าไปเนี่ยก็ก่อนจะถึงขอบปากกระถางเนี่ยค่ะ สักนิ้วหนึ่งหรือนิ้วกว่าๆเนี่ยค่ะ ก็โรยออสโมโคสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยกลบดินให้เสมอปากกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ เพราะว่า เรามองว่า ถ้าเอาออสโมโคสมาใส่แต่ด้านบนเนี่ยค่ะ การที่เราลดน้ำเพราะวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันร่วน ระบายน้ำได้ดีแล้วเนี่ย พอลดลงไปเนี่ยน้ำก็คงจะไหลโจกหนีไปหมดแล้วอะค่ะ เพราะงั้นมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกแนะนำมาด้วยล่ะค่ะ ส่วนหนึ่งก็เลยยึดปฏิบัติมาตลอดว่าอ๋อเราไม่ควรเอาไปรองก้นกระถางซะทีเดียว หรือว่าเอามาโรยด้านบนซะทีเดียวก็ไม่มีประโยชน์ ผู้ใหญ่ท่านนั้นเขาก็บอกว่างี้ก็เลยยึดปฏิบัติมาค่ะ มองว่ามันเป็นประโยชน์เราก็จำเอาไปใช้ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงก็ใช้ได้ มาด้านการให้น้ำแสงแดด การให้น้ำ ก็เน้นว่าอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งแต่ถ้าเรามาคุยดูแห้งจนเกินไปเนี่ยก็ ถ้ามันแห้งเราก็เพิ่มจำนวนครั้งในการลดได้ค่ะ อาจจะเป็น3 ครั้งต่ออาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ สามารถเพิ่มได้ก็ไม่ใช่ว่าจะเฮ้ยไม่ได้นะ อาทิตย์หนึ่งแค่2 ครั้งพอ <laughs> ก็ดีค่ะ การเลี้ยงอโกลนีมาของเราเนี่ยประหยัดน้ำค่ะ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งมันก็ไม่ได้ว่าเยอะไม่ได้ว่าเปลืองจนเกินไป แล้วก็การลดแต่ละครั้งก็ไม่ได้เอาจ่อไว้ที่กระถางซะลดเหมือนจะผ่านนะคะผ่านค่ะ ก็ดูก็ประมาณนี้ค่ะ พอที่สวนนี่ก็เอาสะดวกเนาะสายยางเลยค่ะ แล้วก็เปิดเบาๆ แล้วก็ลดดูว่ามันพอผ่านพอดินจะชุ่มแล้วก็ พอละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เปลืองน้ำไม่ค่อยเปลืองค่ะ เนี่ยค่ะ จะต่างมีคนละตัวนะคะ สรุปว่า ก้านกล้วยกับเศรษฐีก้านกล้วยเนี่ยคนละตัวกันค่ะเนี่ยค่ะ ระหว่างทางก็เหมือนอโกลนีมาตัวอื่นๆค่ะ ธาตุหลักธาตุรองก็จำเป็นค่ะ จะแบบเม็ด โรยบนกระถางหรือจะเป็นแบบน้ำผสมน้ำฉีดได้ทั้งนั้นค่ะ นะคะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเลี้ยงด้วยความใส่ใจงามทั้งนั้นค่ะ สวยงามค่ะเนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิป เศรษฐีก้านกล้วยและก้านกล้วยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาค่ะมีช่องทางอยู่ค่ะช่องทางก็มีทางช่องเราก็จะมี อุไรสวนไม้มงคลค่ะเพจ Facebook ก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกันกับช่องนี่แหละค่ะ แล้วก็เพิ่มไลน์แล้วกันค่ะ แอดสามารถแอด ID ได้ค่ะB ตัวใหญ่ค่ะ OND 2505 ค่ะ เนี่ยค่ะช่องทางในการติดต่อสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ